สวัสดีครับ สวัสดีทางเพจ Facebook เพจหนึ่งบ้านฮัก บ้านฮักหนึ่งพลาญชัยนะครับ 461 คน เออ บ่แม่น โอ้ ผมเบลอแล้วพี่น้อง เพจหนึ่งพลาญชัยแฟนเพจ โอ้ นี่แหละ มันหลายอย่างหลายแนวหลายก็เลย สวัสดีช่องของพี่โอด้วยนะครับ ลายเซ็นครับพี่น้อง เขียนลายเซ็นให้เพิ่นก่อน เซ็นลายเซ็นให้ใส่เสียเพิ่นก่อน
ถอด ไม่ได้ถอดหรอก
หูหิ้วเสื้อพลาญชัยครับพี่น้อง
อ๋อ โอ้
แน่ คือบ่บอก สิได้เซ็นให้ ทีหลังบอกแอดมินเด้อ เพิ่นสิได้บอกผมให้ อันนี้ถ้าแอดมินเพิ่นบอก ผมก็ได้เซ็นให้ ถ้าบ่บอกเพิ่นมา เพิ่นก็บ่เอามาให้เซ็นเด้ อันนี้เพิ่นบอกว่าเซ็นให้นำ ผมก็ได้เซ็น แล้วมื้อใดพ้อกัน พ้อกันแบบหน้าเวทีจั่งใส่มาเด้อ เดี๋ยวผมสิเซ็นให้เด้อ เสียเวลาใดผมพักผ่อน เห็นบ่ จั่งซี้แหละ เอาเวลาใดให้พักผ่อนพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเขาไปติดตามบ่ใน TikTok ของแม่จามเพราะออกจาก TikTok นั้นผมก็มาขึ้นรถเพราะว่าจะนั่งพักผ่อนเห็นบ่ นี่แหละก็บ่ได้พักผ่อน ก็มานี่ให้พี่น้องเบิ่งสิล่ะ บ่ได้นั่งชิวๆดิชีวิตอ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ แต่งตัวขึ้นตลกแล้ว ขึ้นตลกแล้วตลกแล้วก็มาแต่งหน้าลำเรื่อง จนฮอดสว่างเลยบัด สวัสดี <coughs> พี่น้องสุขุสุคน440กว่าท่าน แต่บ่ได้ว่า พี่น้องที่นี่เด้ บ่ได้ว่าผู้เอากล้องมาให้ถ่ายเด้หมายถึงว่า ผมมัน บ่ได้มีเวลาพักผ่อนปานนั้นนะ บางคนก็ว่าโอ้ยผมอ้วนจังซั่นจังซี้บ่ได้อ้วนเลยเอาเวลาใดไปอ้วนเวลาพักผ่อนยังบ่มี ปาดมาให้เส้นแหม ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุน แฟนคลับเด้อแฟนคลับที่สนับสนุนเด้อ กำลังแพ็กเสื้อ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับ สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อ
เมื่อไปเสือ
อืม
เมื่อไปเสือ
บ่ต้อง ฮะ
กินยาไปน่ะ
ถามแล้วไม่รู้เด้ เขาเป็นคนขายเด้ ไม่ใช่คนขายเสื้อนะ แค่เซ็นให้เขานะ
ผู้ใด
ไอโอ เฮ้ยเว้ย
บ่ติดไฟบ่
คิดแล้วเด้ แต่งหน้าแล้วสิกินหัวจะได้ไม่กลัว โอ้ย โอ้ย จะเบิ่งดีๆ
โอ้ ขนหักหมดแล้ว เส้นนี่ไอโอเรียบร้อยแล้ว
S
มาเอาไป
XL
เดี๋ยว
XL ได้ว่า XL
โอ้ย จับปาก
ให้มันคุ้มหมดกางเกงหมด M นี่มันใส่ S
ก็เอา S มา
รู้ตัวเสีย
โอ้ย หาเลย เอามา
จะล้มก็ล้มมาได้แล้วนะ
ก็บอกปากไปเลย
อีหลี
โอ้ย
S มันตัวน้อยอีหลี ตัวลูกผมยังใส่ตัว S เลย
โอ้ ปากเสียบใส่กระบอกนั่นนะ
เสียบ
อันนั้นบ่ ข้าง ตรงข้างๆ ไหม
ฮะ
มันสิมีอยู่ หมุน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 อยู่ ครับ
S น้อย เสื้อไปนี่มันตัวลง
โอ้ย มันบ่ได้ S
ลงเขาได้ โอ้ย
มันอยู่เสีย มันสิขาด
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ส่ำนี้นะ เดี๋ยวยังมากันใหม่เด้อ ผมกำลังจัดแจงเรื่องเสื้ออยู่พุ่น แอดมินผม
บ่อยากใส่ M ไว้มันไง ใส่ S นั่นล่ะ
นี่นะครับ บุกหลังเวทีครับ มาซื้อเสื้อพระเอกหนึ่งครับ เอาลายเซ็นผมบ่
รุ่นนี้อยู่เซ็นนั่น
พระเอกมาเซ็นให้เราเนี่ยครับ พระเอกมาเซ็นให้เราเนี่ย
ไปถนัดมากๆ เลย
เซ็นให้เราเนี่ย
ไปถนัดมากๆ ใส่แล้วนี่
ใส่แล้วเซ็นเลยครับพี่น้อง เซ็นกันเนียนๆ เลย <laughs> เซ็นกันเนียนๆ ครับพี่น้อง โอ้ย
บ่ได้ถืกเด้อครับ บ่ได้ถืกเด้อ ผมสิใส่ความพยายามผม
เซ็นกันเนียนๆ ครับพี่น้อง โอ้ย
ถืกหัวแล้วครับ ถืกหัวแล้ว
บุกหลังเวทีครับ บุกหลังเวทีซื้อเสื้อพระเอกครับ
แล้ว
เราอยากให้พระเอกเซ็นให้หลาย
บ่ได้อยากให้เลย เจ้าบาท